ก็สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมทั้ง Hunter หน้าเก่าและ Hunter หน้าใหม่นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Solo Leveling Arise กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมผมจะพามาดูอัปเดตที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดนะครับผมว่ามีในส่วนไหนบ้างนะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันเลยว่ามีตรงไหนอัปเดตเข้ามาบ้างและตรงไหนน่าสนใจบ้างอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างมีเยอะแยะมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดไลค์กด sub นี่ก็ฝากไว้หน่อยนะครับผมช่วยกันนิดนึงนะครับผม ถ้าทุกคนพร้อมใจกันกดผมก็พร้อมจะพาไปดูแล้วนะครับผมอ่ะเราเล่นพาไปดูอยู่แล้วเฮ้ สำหรับในส่วนแรกนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องหลักนะครับอันนี้ก็จะมีการเพิ่มเนื้อเรื่องหลักเข้ามาให้เราสามารถเก็บสามารถหาของต่างๆนานาที่เอาไว้ใช้เล่นในเกมนี้ได้นะเพราะเกมนี้ก็ค่อนข้างแจกของสำหรับด่านทั่วไปเยอะอยู่เนาะถ้าเกิดใครอยากจะหาของก็เก็บถ้วยรางวัลนี่ก็สามารถเก็บในโหมดนี้ได้เนาะเพราะว่ามีด่านเข้ามาเพิ่มให้เราสามารถเก็บถ้วยได้แล้วรวมถึง reverse ด้วยนะ reverse ก็รู้สึกว่าจะมีเพิ่มเข้ามาหน่อยอีกนิดนึงนะให้เราเก็บผ่านด่านได้ ส่วนต่อมานะครับผมเป็นส่วนที่รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมากอยู่เนาะเพราะว่ามีเจ้าบอสตัวใหม่เข้ามาด้วยนะแล้วก็เราสามารถหา artifact สีทองเลเวลเจ็ดสิบห้าได้อย่างเรียกว่าหาได้แน่นอนแล้วแต่ว่าอาจจะต้องพึ่งเรียกว่า <laughs> ความเก่งกาจของแต่ละคนนิดนึงนะเพราะว่าเรียกว่าการที่เราจะลงชั้นสุดท้ายไหวในไอ้พวก Mission Log กับ Instant Dungeon เนี่ยมันค่อนข้างยากมากเลยนะทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าตัวละครของแต่ละคนไม่พร้อมนะครับถ้าเราลงชั้น challenge ไหวเนี่ยมันก็จะได้ในส่วน artifact ทองแน่นอนเลยเราไม่ต้องไปนั่งลุ้นว่าจะได้สีม่วงแล้วเนี่ยเราสามารถเอาแต่หาแต่สีทองได้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของบอสตอนนี้นะครับผมว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะ แน่นอนว่ามันก็ยังใช้ hunter ตัวเก่าลงได้บ้างแต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะต้องมีการ <laughs> เรียกว่าเอาเรียกว่าเออมัน <laughs> มันก็ยากขึ้นนิดนึงครับผมเพราะตอนนี้มันกลายเป็นแค่ธาตุแสงกับธาตุมืดแทนแล้วนะสำหรับ Mission Log ก็ได้เห็นหน้าตาในส่วนของบอสทั้ง สี่ ตัวแล้วเนาะทั้ง Mission Log แล้วก็ Instant Dungeon นะสำหรับ Mission Log ที่เราต้องใช้ Hunter ในการเล่นเนี่ยถ้าเกิดเป็นเจ้า Giant Arachne เนี่ยเราต้องใช้ธาตุแสงนะถ้าเกิดใครที่เรียกไงเปิดในส่วนของตู้โกกุนฮีมาใช้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างใช้ดีเลยเนาะเอาไป combo กับชายไฮอินแล้วก็มินบยองกูที่เป็นธาตุแสงเหมือนกันอันนี้ก็ถือว่าดีเลยส่วนธาตุมืดนะครับผมไคเซลเนี่ยตอนนี้เรียกว่าตัวของน้องตัวใหม่อย่างฮาร์เปอร์ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยเป็นตัวเบรกนะก็ถ้าเกิดใครเปิดมาแล้วก็สามารถเอาไปลงในส่วนของไคเซลได้เนาะ damage ก็อาจจะต้องไปพึ่งในส่วนของ ตัวอะไรดีอะอีโบลาเหรออีโบลาก็ได้นะถ้าเกิดใส่เป็นเซต damage เนาะหรือว่าใครมีแบ็กยุนโฮแผงคอสีเงินเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะหรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีตัวธาตุมืดจริงๆอ่ะก็อาจจะใช้เป็นในส่วนของตัวอาริเซียก็ได้เนาะแต่ว่าธาตุที่ไม่แนะนำให้ใช้ก็คือในส่วนของธาตุลมเนาะเพราะว่าบอสในส่วนของไคเซลเนี่ยไม่แพ้ธาตุลมเพราะฉะนั้นเอาอามิมา เอาอามามิยะไปตีเนี่ยเออมันอาจจะได้ damage ที่น้อยหน่อยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะตีก็อาจจะต้องเอาตัว damage ที่ชนะธาตุหรือว่าไม่แพ้ธาตุไปนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าไงอ่ะเป็นการเอา Giant Arachne เนาะที่ว่าเป็นบอสตอนแรกมาเนี่ยเออสามารถเอามาใช้ใหม่ได้เนาะเพราะจริงๆบอส Arachne ยิ่งถ้าเกิดสมมติว่ามีโหมดยากขึ้นมาเนี่ยผมมองว่ามันยากกว่าเดิมเยอะเลยนะถ้าเกิดไม่มีชาแฮอินเนี่ยคือมันเรียกไงกลับขึ้นไปเด้งเลือดได้เนี่ยมันโกงอยู่ส่วนไคเซลเป็นบอสใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนาะก็เรียกว่าสู้ๆนะครับตัวผมเองก็ยังผ่านได้ไม่กี่ชั้นเนาะเพราะว่าวันแรกก็เอา <laughs> เรียกว่ากุญแจทั้งหมดที่ของ Mission Log เนี่ยเอาไปลงในส่วนของอ่า Giant Arachne ให้หมดก่อนละกันเนาะแล้วก็ค่อยเก็บถ้วยไปเรื่อยๆเนี่ยส่วนนี้ก็สามารถเก็บถ้วยได้เหมือนกันเนาะต่อมาเดี๋ยวจะมาพูดถึงในส่วนของ Instant Dungeon บ้างดีกว่าเนาะ สำหรับ Instant Dungeon นะครับผมส่วนที่มันปรับเข้ามาเนี่ยมันจะปรับของในส่วนของราชินีน้ำแข็งนะเบสเต้นะเออก็คือไอ้ส่วนเนี้ยมันถูกปรับให้ว่าเราต้องใช้แค่ธาตุไฟในการเคลียร์นะครับผมจากที่ว่าตอนแรกมันแบบสามารถใช้ธาตุมืดกับธาตุลมได้เนาะซงจินอูเราก็ต้องใช้แค่ธาตุไฟอย่างเดียวในการเคลียร์แล้วแต่ว่าส่วนของอ่ายักษ์ต้องสาบเนี่ยยังใช้ในธาตุไฟกับธาตุแสงได้เหมือนเดิมก็เลยงงว่าทำไมเขาถึงปรับให้เป็นธาตุไฟสองดันเลยแทนที่ว่าจะเป็นธาตุไฟกับธาตุแสงกับธาตุมืดกับธาตุลมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเกมเขาถึงทำอย่างนี้นะแล้วก็ใครผ่านถึงชั้นไหนก็บอกผมทีนะครับผมส่วนตัวผมว่าไอ้เจ้าราชินีน้ำแข็งเนี่ยถือว่าค่อนข้างยากนะเออมันจะแบบพอลองได้ลองเล่นแล้วอ่ะพอยิ่งชั้นสูงๆเนี่ยหูย skill มาแบบแรงมากเออก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไว้ผมจะมาเคลียร์เพิ่มนะสำหรับวันนี้ก็มันก็เคลียร์ได้แต่มันก็ยังไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปดีกว่าเนาะว่ามีอะไรอัปเดตมาต่อนะครับผมสำหรับในการอัปเดตวันนี้เนาะก็ Mission Log กับ Instant Dungeon ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่า <laughs> มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็อืม <laughs> น่าจะวุ่นวายสำหรับผู้เล่นใหม่อยู่พอตัวเลยนะครับผมโอเคไปดูส่วนต่อไปกันต่อดีกว่า สำหรับส่วนต่อมานะครับผมคือในส่วนกิจกรรมส่วนกิจกรรมตอนนี้ก็คือเราก็มีกิจกรรมเรียกว่าเหมือนกับตอนกิจกรรมฤดูร้อนอะเนาะก็คือเคลียร์ครบสิบสี่วันแต่นี้จะได้เป็นหนึ่งล้านทองแทนนะระหว่างวันก็คงได้ของตามไปอันนี้จะเป็นกิจกรรมของ Harper นะครับผมเรียกว่ามันเป็น pick up ของชาร์ลอตแล้วก็ฮาร์เปอร์เนาะสะสมเอาไปแลกของอาวุธเนาะอาวุธประจำตัวแต่ตัวที่เข้ามาตอนนี้ยังมีแค่ฮาร์เปอร์นะครับชาร์ลอตยังไม่เข้ามา แล้วก็สะสมอันนี้ก็เรียกว่าลงหาสะสมกันเลยนะมีเนี่ยไอตัวขาวเนี่ยให้แลกได้ถึงยี่สิบใบนะก็คนก็พยายามเก็บไปแลกในส่วนนี้ด้วยเนาะอันนี้จะเป็นกิจกรรมในส่วนของเรียกว่า อาวุธของฮาร์เปอร์อ่ะเออก็คือถ้าเกิดทำแต้มครบก็ได้อาวุธไปหนึ่งชิ้นฟรีๆก็ทำไม่ครบกันนะครับผมทุกคนได้ของรางวัลอย่างอื่นนอกจากอาวุธด้วยกิจกรรม cover นำโชคอันนี้ทุกคนน่าจะผ่านมา <laughs> สองครั้งแล้วไม่ถ้าเกิดไม่ได้เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยเออมันก็จะได้ตังค์นะได้ทองเอาไปใช้นะครับผมก็กิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะครับที่เข้ามา อ่ะเรามาดูที่ของร้านค้ากันบ้างเนาะว่ามีอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้างก็จะมีเป็นส่วนแพ็คของสุลต่านทั้งหลายนะครับผมถ้าเกิดใครเป็นสายเติมหรือว่าเติมพอประมาณก็อาจจะหาแพ็คที่เหมาะกับตัวเราได้เนาะอันนี้แพ็คนี้ผมว่าก็เรียกว่าน่าสนใจอยู่นะครับผมเพราะว่าก็ได้ตัวขาวด้วยแล้วก็จะมีในส่วนของเจ้าร้านค้าจันเต็มดวงนะครับผมอันนี้ก็เรียกว่าให้ตั๋วห้าสิบใบแต่ไม่รู้ว่าราคาเต็มจะเท่าไหร่แต่ว่าในส่วนขั้นสุดท้ายเนี่ยที่ได้ฟรีเนี่ยเออเราจะได้ในส่วนของอาวุธธาตุมืดนะก็น่าสนใจก็คือเนี่ยดาบสั้นเงาจันทร์หอกอะไรพวกเนี้ยส่วนไอ้ <laughs> เคียวก็ปล่อยไว้ก่อนไปหาในตู้ดำดีกว่านะครับผม อ่าแพ็คพวกนี้ก็เป็นแพ็คเดิมนะครับผมเอาออกไปแล้วก็เอากลับเข้ามาใหม่เปลี่ยนแค่ในส่วนของอาวุธประจำตัวนะอันนี้ก็จะเป็นของฮาร์เปอร์แล้วเนาะก็ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ไป เอากันได้นะก็คือเติมหน่อยแล้วกัน step up เออไอพวก level up ก็อาจจะยังไม่มีอะไรมากนะ double up เอาแปดสิบห้า อ่ะเรามาดูในส่วนของโบนัสกันบ้างดีกว่านะโบนัสรอบนี้ผมค่อนข้างผิดหวังมากเลยที่เข้ามาเป็นในส่วนของฮันเซมีก่อนนะเพราะว่าเพิ่งออกจากตู้ไปเองแล้วเอาเข้ามาเนี่ยคือตัวผมมันห้าดาวแล้วผมทำถึงห้าดาวแล้วตอนนี้ผมไม่ได้ต้องการตัว sup เข้ามานะส่วนสามสิบวันนะเอ้ยสามสิบครั้งนะครับผมจะได้ในส่วนของดาบเหมยนะอันนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างดีนะถ้าผู้เล่นใหม่อยากจะเติมเปิดก็เนี่ยวันละเจ็ดสิบเองสามสิบห้าบาทสองแพ็คไปเนาะ อ่ะแล้วมาดูที่จุดแลกเปลี่ยนนะครับผมนี่จะมีจุดแลกเปลี่ยนบทพิสูจน์คนแกร่งนะครับผมอันนี้ก็จะมีส่วนของอ่าเรียกว่าอะไรอะแต้มที่หาเนี่ยไอ้เครื่องพิสูจน์ยอดคนเก่งเนี่ยรู้สึกว่าจะหาได้จากการลงพวก Mission Log กับ Instant Dungeon ในดันของชั้นที่ยี่สิบเอ็ดนะที่เป็นดันชั้นยากสุดนะมีของรางวัลให้แลกมากมายเลยนะเนี่ยก็น่าสนใจมากแต่ว่าที่ผมสนใจมากสุดก็คือ skin ของซงจินอูนะเพราะผมเป็นสาย costume อยู่พอตัวนะครับผมก็ใครเรียกว่าลงไหวก็พยายามลงกันเนาะ ห้องบันทึก hunter นะก็เรียกว่ามีดันเพิ่มของตัวของประธานโกกุนฮีเข้ามาเนาะมีด่านเพิ่มให้ลงให้เก็บแต้มที่มากขึ้นได้นะแต่ของรางวัลก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากขึ้นและตัวละครใหม่ที่เข้ามาอย่างฮาร์เปอร์นะนี่ก็เรียกว่าเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะใครอยากได้เพชรก็ไปหาในนี้ได้เนาะและใครอยากเล่นตัวละครเนี่ยก็ลองมาเล่นในโหมดนี้ได้นะเออแถมมีรางวัลชุดย้อมสีของฮาร์เปอร์ให้ด้วย <laughs> เรียกว่าชุดย้อมสีนะน่าเกลียดมากเลย และส่วนสุดท้ายที่เพิ่มมานะครับผมก็คือเลเวลของซงจินอูตอนนี้ปลดได้ถึงเก้าสิบแล้วนะทุกคนก็พยายามเก็บเวลไปที่เก้าสิบกันให้ได้นะครับผมก็ได้ในส่วน stat เพิ่มขึ้นมาเนาะ และถ้าเกิดใครอยากรู้ skill ของตัวละครใหม่ที่เอาเข้ามานะครับผมอย่างเช่นฮาร์เปอร์และชาร์ลอตนะก็มาดูได้ที่ในสมุดภาพนะเนี่ยแล้วก็เลือกที่ Hunter นะครับผมเนี่ยก็จะมีเจ้าฮาร์เปอร์แล้วก็ชาร์ลอตมานะโดยฮาร์เปอร์เนี่ยจะเป็นในส่วนของสายแท้งธาตุมืดแล้วก็ชาร์ลอตเนี่ยจะเป็นส่วนของในสาย mage ธาตุมืดนะที่เอาเข้ามาฮาร์เปอร์ก็เนี่ยเออ skill ก็แรงตามพลังชีวิตนะครับผมเรียกว่าเป็นตัวเบรกที่แรงตามพลังชีวิตนะปกติตัวเบรกก็จะมีอยู่สองอย่างเนาะก็คือจะมีในส่วนของพลังชีวิตกับพลังป้องกันฮาร์เปอร์ก็แรงตามพลังชีวิตแต่ว่าน้องชาร์ลอตเนี่ยเป็นตัวที่ผมค่อนข้างงงนะเพราะว่าลองอ่านดูแล้วเนี่ยคือ skill เขาอะโจมตีปกติกับ Core Attack เนี่ยมันแรงตามพลังแบบพลังป้องกันอ่ะใช่โจมตีปกติอะแรงตามพลังป้องกันใช่ไหมแต่พอมาเป็น Core Attack ทุกคนดูมันแรงตามพลังโจมตีเออ เนี่ยพอมา skill หนึ่งแรงตามป้องกัน skill สองแรงตามป้องกัน skill support แรงตามป้องกันแล้วก็ คิว ที อี ก็แรงตามป้องกัน ตัดมาที่ ulti แรงตามพลังโจมตีก็เลยไม่รู้นะว่าน้องเขาต้องบิวเป็นสายไหนกันแน่นะอันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีนะเป็น mage ที่แปลกดีถ้าเกิดมีตัวละครเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะ ส่วนใครที่กำลังรอปราสาทอสูรส่วนบนเนี่ยครับผมรู้สึกว่าจะยังไม่เข้ามานะเออผมก็นึกว่าจะเข้ามาวันนี้เลยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มานะยังเป็นส่วนล่างมีแบบให้โหมดยากอยู่หรือว่าถ้าเกิดเงื่อนไขการลงต้องลงในส่วนของ chapter หลักให้ผ่านดันล่าสุดก่อนอันนี้ก็ต้องไปรอดูกันอีกทีนะเพราะรู้สึกว่าเนื้อเรื่องของเนื้อเรื่องหลักตอนนี้ก็ใกล้จะถึงในส่วนของปราสาทอสูรส่วนบนแล้วเนาะไอ้เจ้าอ่ามันชื่ออะไรอะไอ้บอสชั้นร้อยอะเออผมก็จำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันนะต้องรอมันเข้ามาอีกทีนะครับผม สำหรับอัปเดตในวันนี้นะครับผมก็น่าจะมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับผมถ้าตกหล่นตรงไหนไปก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคนพอดีค่อนข้างรีบตัดรีบอัดรีบลงนะเออแต่รีบได้แค่เท่านี้แหละทุกคนขอโทษด้วยจริงๆ สำหรับวันนี้น่าจะมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับถ้าเกิดชอบก็ช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องผมเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้แล้วครับผมไปแล้วจ้าบายจ้า